หนาวจับจิตจับใจนะครับแหม ใครบอกไม่หนาว มา มานครพนมนะครับ โอ้ นี่เพิ่งจากหัวค่ำนะครับ สิบแปด สิบเก้า องศา คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมี สิบสาม สิบสี่ แหละนะครับ อัปเดตผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีก โอ้โห เมื่อคืนนี้นะ ดราม่าจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้น โอ้โห ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนปีศาจแดงทุกคนทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้ โอ้โหศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ เราก็ตื่นขึ้นมา ดู ทันดูซุปเปอร์ดราม่าพอดีอะไรก็ไม่รู้เหมือนมี automatic นาฬิกาปลุกอัตโนมัติอ่ะ เออ มาร่วมเป็นพยาน ซุปเปอร์ดราม่าเมื่อคืนนี้นะครับโอ้พูดไปก็ลิ้นแผ่นกันไปอากาศมันเย็นนะครับต้องขอไป โอ้เหลือเชื่อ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 นะครับ ทั้งเกมแมนซิตี้นำ ปีศาจแดงผู้มาเยือนเพื่อนร่วมเมืองนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนะครับ และจวนเจียนจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่นั่นแหละนะครับ ลูก ไม่ละเอียด นะครับ ไม่กี่จังหวะนะครับ ทำให้ ปีศาจแดงกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อ ลูกจุดโทษและลูกยิงปิดกล่องช่วงท้ายเกม แซงเอาชนะ แชมป์เก่าแมนซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่ง เรียกว่า ดวงแตกแหละครับซิตี้เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วดวงของอโมริมน่าจะคม เป๊ปกวาร์ดิโอล่า ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะในนามของสปอร์ติ้งลิสบอนหรือ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โห ก็ยินดีกับแฟนปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่านะครับอันดับจะยังอยู่ แดนใต้อาจจะอยู่อันดับที่สิบสามเหมือนเดิมนะครับ ส่วน แชมป์เก่าแมนซิตี้โอ้โห เหลือเชื่อนะครับสิบนัดสิบเอ็ดนัดหลังสุด แพ้ไปถึง แปดเก้า นัด เสมอหนึ่งนัด และก็ ชนะแค่นัดเดียว เหลือเชื่อนะครับ นี่คือผลงานของแชมป์เก่าแมนซิตี้ แต่ แม้ว่าผลงานจะเรียกว่า วิบัติขนาดนี้นะครับ แมนซิตี้ยังอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับ เหลือเชื่อไหม <laughs> แล้วก็ตามหลังทีมอันดับสี่อย่าง Nottingham Forest อยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง โอ้ นี่แหละฟุตบอลนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ ซิตี้ตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แปดคะแนนเก้าคะแนน ดูกันยาวๆ ส่วนเชลซี โอ้โห เชลซีมาแบบไหนเนี่ยนะครับ ชนะติดต่อกัน สี่ห้า นัดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่สองแต้ม ทำเอาเด็กของหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ ลิเวอร์พูลลงเล่นไป สิบห้า เกม นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ นำซินำแมเชลซีนะครับอยู่เพียงแค่ สองคะแนน แต่ก็ลงเล่นน้อยกว่าเชลซีอยู่หนึ่งนัดเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ต้องละเอียดทุกนัดละเอียดทุกเกมนะครับ ยังไง ก็ยังคงหนาว เหมือนเดิมแหละเด็กของใจเย็นๆนะครับเข้าสู่หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น หนาวจริงๆนะครับเอามีสุขทุกคนนะครับ ยินดีด้วยกันวันนี้ <laughs> นะเอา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 สวัสดีครับ